คุณครูสู่มาดามค่ะพี่น้องมาพบพ้อกันเช่นเคยนะคะจ้ะนะคะ อันพี่ตุ๊กตาพาสิเฮ็ดผัดซีอิ๊วค่ะพี่น้องเฮ็ดผัดซีอิ๊วกินแลงนะคะ มาเตรียมตัวถ่ารอชิมเด้อจ้ะ ผัดใส่อันผัดซีอิ๊วค่ะใส่อันผักขึ้นฉ่ายค่ะพี่น้องแล้วก็ใส่ถั่วงอกนำนะคะล้างถั่วงอกไว้เตรียมนะคะตอนนี้ก็เอาไข่ตอกลงนะคะเพื่อว่าสิให้ไข่มันเซ็ตโตนะคะให้ไข่มันอัน สิอันนี่น้ำกามน้ำมันจักหน่อยนะคะพี่น้อง นะคะเขาก็เอาผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่จ้าแต่ว่าเส้นหันอาจสิบ่อันนั้นงามคืออยู่เมืองไทยเฮาเนาะจ้ะเนาะเส้นเพิ่น เอามาใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องมันก็บ่สดคืออยู่บ้านเฮาเนาะค่ะก็พอเฮ็ดพอแก้ขัดพอได้กินนะคะว่าเฮาได้กินแนวนี้ได้กินผัดซีอิ๊วนะคะที่อยู่บ้านนะจ๊ะ เดี๋ยวจักหน่อยจังหาซิมเด้อจ้ะพี่น้อง อันเอาเครื่องปรุงลงนำแล้วเนาะค่ะก็มีอัน ซีอิ๊วขาวนะคะน้ำมันหอยแล้วก็ซอสปรุงรสแล้วก็ น้ำตาลแล้วก็ผงปรุงรสนิดนึงนะจ๊ะพี่น้องนะคะมักรสใดก็ใส่รสนั้นจ้ะ เดี๋ยวจังมาถ่าซิมเด้อค่ะ พ่อใหญ่ห้อมอันอบข้าวเฮ็ดข้าวหมกไก่นี่ไหมค่ะคือข้าวมันไก่นะพี่น้องข้าวหมกอบไก่นะคะ ห้อมสิสุกค่ะพี่น้องเดี๋ยวก็ได้กินค่ะ ข้าวอบไก่เราเฮ็ดดีๆจ้าพี่น้องแซ่บอยู่เด้ กินนำกันนะคะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องขั้นตอนสุดท้ายก็เอาบักถั่วงอกนะคะลงนะคะ เอาถั่วงอกลงกับตักเสิร์ฟเลยจ้ะง่ายๆค่ะพี่น้องจ้ามาค่ะมากินนำกันค่ะ มาจ้าพี่น้องเร็วๆค่ะผัดซีอิ๊วเฮานะคะผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ค่ะพี่น้องมื้อนี้ใส่หมูนะคะใส่แต่หมูกับไข่นะคะพี่น้อง แล้วก็ผักก็บ่มีผักคะน้าก็เลยเอาผักขึ้นฉ่ายนะคะผักขึ้นฉ่ายใหญ่ผักเซเลอรี่นะคะพี่น้อง ที่แบบเพิ่นปั่นกินน้ำเขียวๆที่พี่ตุ๊กตากินประจำเนาะค่ะเนาะกินผักเซเลอรี่กินผักขึ้นฉ่ายใหญ่มันมีประโยชน์นะคะ ค่ะพี่น้องลดคอเลสเตอรอลนะคะบ่ให้ไขมันในเส้นเลือดอุดตันอย่างนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็พี่ก็ใส่บักถั่วงอกนะคะใส่ถั่วงอกน้อยนึงปานผัดไทยเนาะพี่น้องเนาะผัดซีอิ๊วก็ได้ <laughs> ใส่รวมมิตรไปเลยนะจ๊ะ มื้อนี้ก็ใส่ไข่ใส่หมูนะคะผัดซีอิ๊วธรรมดาค่ะพี่น้องเมนูเส้นง่ายๆไผก็เฮ็ดได้นะคะ อยู่เมืองนอกเมืองนาก็เฮ็ดกินค่ะพี่น้องแก้ขัดแก้ความคิดฮอดบ้านแก้ความว่าเฮาคิดอยากโอ้อยากผัดซีอิ๊วคือทางบ้านเฮาเด้เฮาก็เฮ็ดกินเนาะค่ะ มาแซ่บๆนำกันกับพี่ครูสู่มาดาม Hans นะคะ จากรัฐมินนิโซตาอเมริกาคือเก่าค่ะ เมียฝรั่งบ้านๆเฮ็ดแนวกินสู่พี่น้องกินนะคะ มื้อนี้เมนูเส้นผัดซีอิ๊วรวมมิตรนะคะ มาค่ะ มากินนำกันค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆนะคะ ที่เขามารับชมวิดีโอ เขามาชมคลิปให้พี่ตุ๊กตานะคะ จากครูสู่มาดาม Hans นะคะ เป็นประจำโดยดีเสมอมานะคะ บ่มีแนวฝากแนวต้อนพี่น้องเด้อจ้า มีแต่คำว่าขอบคุณนะคะ คันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่นำนะคะ ให้พี่ตุ๊กตาด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ พี่น้องเนาะนะคะ นะคะ เห็นปะคะ หน้าตาน่าทานบ่จ้า น่ากินบ่นะคะ มา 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 มาซิมนำกันค่ะ คลิปหน้าสิพาพี่น้องเฮ็ดหยังกิน สิพาพี่น้องไปเที่ยวไสแหน่ก็จั่งรอติดตามเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้พี่ตุ๊กตานำนะคะ จากครูสู่มาดาม Hans บ่มีแนวฝากแนวต้อน มีแต่พาเฮ็ดแนวกิน พาไปหั้นไปนี่นะจ๊ะพี่น้อง มาอยู่อเมริกาก็ใช้ชีวิตบ้านๆค่ะพี่น้อง คืออยู่บ้านเฮานี่ล่ะค่ะ เฮ็ดตามหน้าที่เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดไปตามนะคะ มันแล้วมื้อแล้วเว็นไปนะคะ มันบ่แม่นอยู่บ้านเฮา เฮาก็ปรับสี ปรับเปลี่ยนคือกระป๋อมนี่ค่ะพี่น้องนะคะ ปรับใช้ชีวิตอยู่นะคะ อยู่แบบพอเพียง อยู่แบบบ้านๆจ้ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ จั่งมาเบิ่งว่าพี่สิพาไปไสแหน่ สิพาเฮ็ดหยังกินแหน่เนาะค่ะ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขออำลาพี่น้องส่ำนี้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ